พระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับก็คือให้นำพื้นที่เนี่ยมาพัฒนาเป็นสวนผลไม้เป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานประกอบอาชีพอื่นๆตามภูมิสังคมของพื้นที่ โครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาตำบลคลองปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยองย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับก็มีราษฎรถวายพื้นที่ให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับคุณสุชาดาฉายาชวลิตเป็นผู้ถวายที่ดินซึ่งเป็นสวนผลไม้นะครับที่ขาดการดูแลรักษาถวายที่ดินให้กับทางในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาเข้ามาดำเนินการทำสวนผลไม้แล้วก็ปรับปรุงฟื้นฟูสภาพสวนให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของเกษตรกรและก็ชุมชนในพื้นที่ประกอบไปด้วยสามแปลงด้วยกันนะครับแปลงที่หนึ่งกิจกรรมไม้ผลผสมผสานพืชหลายชนิดเช่น เงาะ ทุเรียน มังคุด ลองกอง กิจกรรมที่สองการเพาะเห็ดเศรษฐกิจเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการให้อาชีพเสริมแก่ราษฎรและก็เกษตรกรในพื้นที่ กิจกรรมการปลูกผักปลอดภัยสารพิษมีการจัดระบบการปลูกพืชแบบโรงเรือนการปลูกผักแบบยกแคร่โดยเน้นการใช้เทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปุ๋ยมาเป็นตัวหลักในเรื่องของการเตรียมดินแล้วก็ปลูกพืชตามฤดูกาลเช่นผักบุ้งกวางตุ้งคะน้าเป็นต้นครับกิจกรรมการผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศเพื่อเป็นการผลิตและส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในพื้นที่เพื่อลดต้นทุนการผลิตในการปลูกพืชหรือไม้ผลต่างๆการเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เป็นกิจกรรมสามารถนำซากพืชต่างๆที่ได้จากการตัดแต่งกิ่งกลับมาหมุนเวียนใช้ใหม่โดยการนำมาเผาถ่านไบโอชาและนำกลับไปใช้ประโยชน์เพื่อเป็นธาตุอาหารกับพืช แปลงที่สองป่าชุมชนป่าชุมชนพื้นที่เก้าไร่ปลูกป่าเพื่อที่จะจัดทำเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้พันไม้ท้องถิ่นภาคตะวันออกสามารถเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้กับเยาวชนในพื้นที่ แปลงที่สามแปลงปลูกทุเรียนพื้นที่สิบไร่เป็นการจัดการการปลูกทุเรียนแบบสมัยใหม่ปลูกทุเรียนพันหมอนทองแซมด้วยขนุนพันธวายปีเดียวเพื่อเก็บเกี่ยวก่อนที่ทุเรียนจะให้ผลผลิตเราได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งศูนย์เรียนรู้โครงการต้นแบบเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดระยองนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แนวทางในการพัฒนาพื้นที่ในระยะต่อไปนะครับก็จะเริ่มพัฒนาในเรื่องของพื้นที่เนี่ยให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านเชิงเกษตรและก็พัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตต่างๆที่เป็นประโยชน์อาจจะนำเทคโนโลยีของส่วนราชการเอามาขยายผลต่อในพื้นที่ของโครงการอีกส่วนอื่นๆต่อไปเนี่ยเราปลูกไม้ผลก็อย่างเช่นทุเรียนพันหมอนทองซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคตะวันออกตรงนี้ก็จะพัฒนาเป็นลักษณะการปลูกทุเรียนแบบสมัยใหม่โดยก็จะเป็นแปลงต้นแบบอีกแหล่งหนึ่งซึ่งเกษตรกรสามารถที่จะเอาแปลงนี้ไปเป็นแปลงต้นแบบได้เพราะว่ามีการจัดการระบบน้ำมีการจัดการการปลูกที่ถูกต้องเหมาะสมตามหลักวิชาการครับคณะหรือกลุ่มเกษตรกรที่สนใจอยากจะเข้าศึกษาดูงานในพื้นที่นะครับสามารถติดต่อได้ทางเว็บไซต์ของมูลนิธิชัยพัฒนาเบอร์ประสาน ศูนย์ แปด หก สาม แปด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า โครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาตำบลคลองปูนเข้ามาศึกษาดูงานได้ครับผม